สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่มีแนวข้อสอบวิชาสังคมศึกษา สำหรับน้องๆ ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โจทย์ข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าน้องๆฟังเทคนิคจากพี่ รับรองว่าทำได้แน่นอน
สวัสดีค่ะน้องๆ อ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาลองตะลุยโจทย์สังคม เริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ สาระพระพุทธศาสนาในวิชาสังคม อ่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยมักจะออกอะไรบ้าง สิ่งที่เห็นได้บ่อยๆเลยก็คือ มักจะออกเกี่ยวกับเรื่องของคติธรรม แล้วก็เรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้จะมีการผสมการในเรื่องของคติธรรมด้วย เรื่องของวันสำคัญด้วย อ่ะ เรามาเริ่มเลย โจทย์ข้อนี้ถามว่า นิมิตังสาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทิตา เป็นคติประจำโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา อยากทราบว่ามีความเกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใด คำแรกเลย นิมิตังสาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทิตา อ่ะ น้องๆต้องทราบความหมายคำนี้ก่อนว่าแปลว่าอะไร อ่ะ คำนี้แปลว่า ความกตัญญู ความกตัญญู เป็นเครื่องหมาย ของคนดี อ่ะ เพราะฉะนั้นคติธรรมนี้เนี่ยเน้นความสำคัญเลยในเรื่องของอะไรคะ ความกตัญอะไร ความกตัญญู อ่ะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าคติธรรมเนี้ยแปลว่าความกตัญญู เราก็ต้องมาดูอีกว่า ความกตัญญูเนี้ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใด เรามาเริ่มเลยเนาะ ทีนี้ในช้อยเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้บอกวันสำคัญมาตรงๆ เขาบอกเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนต่างๆ เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยจะต้องแปลให้ได้ก่อนว่า ไอ้วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม เดือนหก เดือนแปด เดือนสิบเอ็ดเนี่ย ตรงกับวันอะไรบ้าง อ่ะ เรามาไล่ดูทีละวันเนาะ วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม เป็นวันอะไรคะ มาฆบูชา เดือนหกล่ะลูก วันวิสาขบูชา เดือนแปด อาสาฬหบูชา เดือนสิบเอ็ด วันออกพรรษา อ่ะ วันมาฆะเหตุการณ์สำคัญ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าในแต่ละเดือนเป็นวันอะไร เป็นตรงกับวันอะไรใช่ไหมลูก เราก็ต้องมาดูว่ามันตรงกับวันสำคัญอะไร อ่ะ วันมาฆบูชาตรงกับวันสำคัญอะไร ความสำคัญในนี้มีอะไร ก็คือเป็นวันที่จะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าจาตุรงคะสันนิบาต อ่ะ ทีนี้เรามาตั้งต้นที่คำว่าพระสงฆ์ก่อน เนื้อในของมัน พระสงฆ์ พระสงฆ์อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องสี่อย่าง หนึ่งเลย พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุม โดยมิได้ นัดอะไรคะ นัดหมาย พระสงฆ์ทุกรูปล้วนเป็นพระอรหันต์ และพระสงฆ์ทุกรูปผ่านพิธีกรรมที่พระพุทธเจ้า บวชให้ หรือถ้าเป็นบาลีเขาก็จะเรียกว่า เอหิภิกขุ อุปสัมปทา แล้วก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง อ่ะ ส่วนวันวิสาขบูชา แน่นอนอันเนี้ยวันคล้ายใช่ไหมคะ วันประสูติตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า อ่ะ วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระรัตนตรัย ครบองค์สาม วันออกพรรษา อ่ะ ง่ายๆเลยก็คือสิ้นสุด ใช่ไหมคะ การอยู่ หรือเรียกว่าการจำวัด สามเดือน ของพระสงฆ์ อ่ะ ทีนี้น้องๆรู้แล้วว่าในแต่ละวันเนี่ยมีความสำคัญหรือมีเหตุการณ์อะไร ทีนี้พอเรามาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ตรงกับโจทย์ใช่ไหมคะ มันก็ยังไม่ตรงกับโจทย์ เพราะในโจทย์ถามว่าความกตัญญูมันเกี่ยวข้องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใด ทีนี้เพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งมันจะมีในสี่ช้อยเนี้ย มันจะมีหนึ่งวันที่เป็นวันพิเศษที่ทางรัฐบาลเนี่ยต้องการรณรงค์ให้เป็นวันกตัญญูหรือเป็น ความรักอันบริสุทธิ์ของชาวพุทธอ่ะ ของชาวพุทธ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ วันไหนนะที่น่าจะตรงกับวันสำคัญวันนั้นอ่ะ เฉลยค่ะ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะ ก็คือวันมาฆบูชา ทำไมถึงตรงกับวันมาฆบูชา เพราะว่า นอกจากจะเป็นวันที่ตรงกับจาตุรงคสันนิบาตแล้ว วันมาฆบูชายังเป็นวันที่รัฐบาลนะคะน้องๆ รัฐบาลมีการรณรงค์ให้กลายเป็นวันกตัญญูนะคะ ให้วันให้กลายเป็นวันกตัญญู จริงๆแล้วมันไม่ได้เรียกว่าวันกตัญญูขนาดนั้น ชื่อจริงๆเขาเรียกว่าชื่อเป็นวันแห่งความรักค่ะ วันแห่งความรัก อันบริสุทธิ์ของชาวพุทธ อ่า เป็นวันความรักบริสุทธิ์ของชาวพุทธนะคะ อ่ะ แล้วก็มีการปลูกฝังลูกในวันนี้ เขามีการปลูกฝังให้เด็กไทยหรือคนไทย กตัญญูต่อบิดาและมารดานะคะ กตัญญูต่อบิดาและมารดาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือวันมาฆบูชานะคะ วันมาฆบูชา อ่ะ ทีนี้วันกตัญญูแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ ตรงกับวันอะไรให้ความรู้เพิ่มเติม ตรงกับความรู้ที่เรียกว่า ตรงกับวันที่เรียกว่าวันที่ หก มีนาคมลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง เป็นความรักอันบริสุทธิ์บวกกตัญญู เพราะฉะนั้นตอบข้อนี้นะจ๊ะ
ข้อนี้คือตัวอย่างข้อสอบบางส่วนนะคะ ถ้าน้องๆอยากฝึกทำข้อสอบเยอะๆ ไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยค่ะ